คนที่โดนเข้าห้องดำคือตีย่าอีกแล้ว อันเนี้ยพี่อะสงสารตีย่าที่สุดเลยอะเพราะตีย่าโดนพี่เกดบรีฟว่าทำไมฮะ ต้องก้มกราบ
ใช่ค่ะ
พูดกับพี่ พูดกับพี่ทำไม หนูอยากออกเหรอ หนูไม่อยากอยู่เหรอ หนูทำตามพี่ หนูขออยู่ต่อ พี่ดูปะพี่ดู พี่ดู อันนั้นว่าหนักแล้วเข้าไปหนูหนักกว่า
ครั้งที่แล้วก็บอกว่าจะพัฒนามากกว่านี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานเนี้ย ทำอะไรคะ
ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่บี ขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้องแสดงได้เก่งมากเลยนะคะที่ตบมือ
น้องแสดงเก่งมาก
แล้วตบมือด้วยฮะ
พี่ตบมือให้
ใช่ค่ะ
แต่น้องไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่เรียนการแสดงมา
ใช่เลย
อะไรที่มันเฟกพี่รู้
เป๊ะ จริง
ตอนพี่บี ตบมือหนูแสดงเก่งมากรู้สึกยังไง
ก็ แต่หนูก็ไม่ได้เฟกอะค่ะมันก็ ที่เขาอาจจะคิดว่าหนูเฟกแต่หนูไม่ได้เฟกก็คือแบบว่าร้องไห้จริงๆเลยอะค่ะแบบว่า คือออกมาจริงๆหมดเลยอย่างเงี้ย
คือแค่คนที่เป็นคู่แข่งของเราอะร้องไห้อะ ก็ระดับหนึ่งแล้วนะแต่นี่เขาก้มตัวลงไปกราบอะ วินาทีนั้นของเราคือยังไงน้ำหวาน
ก็ตกใจค่ะ
แล้วในหัวคิดเลยไหม กูตาย <laughs> ก้มกราบขนาดนั้นกูตาย
ก็แอบคิดเหมือนกันว่า ก็ อะไรอย่างเงี้ย
น้ำหวานไปแบบว่าสร้างแบบว่า Talk of the Town เรารู้ใช่ไหมฮะ
ตอนนั้นคนแบบว่าหนูแบบโดนแบบ เยอะ
มาก
ดราม่าหนักมาก
ออกไปแล้วคนทางบ้านว่าไงบ้างฮะเจอแฟนๆว่าไงบ้าง
ก็เจอเขาก็น้ำหวานไม่เป็นไรนะสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถึงจะออกไป แต่ก็มีงานนะจ๊ะ
เขาเซ็นกับ Kantana นะครับมีละครแล้วนะครับ